สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มีโอกาส มาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศตรงบริเวณจุดทุ่งนาที่ผมเคยมาทำคลิป อยู่หลายครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีข้อกฎหมายเกี่ยวกับ การที่เข้ามาอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับ กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับ กบนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาเล่าให้พี่น้อง ได้ฟังกันนะครับ ถ้าใคร ไม่รู้ก็ ต้องฟังนะครับ ต้องฟังไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นผลดีสำหรับเรานะครับที่มาอยู่ มาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ เพราะว่า เรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมาย เกี่ยวกับ พวก สัตว์สงวนนะครับ กบนี่เป็นสัตว์สงวนของประเทศเกาหลีนะครับ ก็ อยากจะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ ก็ ก่อนจะไปฟังในเนื้อหาสาระนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชม การอัดฟางของประเทศเกาหลีนะครับ ที่พี่น้องเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูที่เป็นลูกขาวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นฟาง ที่ทำการอัด แล้วก็ม้วนพลาสติกไว้นะครับห่ออย่างดีนะครับ เพราะว่า ฟางพวกนี้ จะทำการขาย ให้กับ ฟาร์มวัวนะครับ เพื่อ เอาไว้ให้วัวกิน ช่วงฤดูหนาวนะครับ ช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แทบจะทั้งอาทิตย์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เกาหลีเองก็พายุกำลังเข้านะครับ ก็ ฝนก็ค่อนข้างตกอยู่ทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูใกล้ๆนะครับ อัดเป็นลูกไว้สวยงามครับ ในส่วนเรื่องราคาเองผมก็ไม่รู้นะครับว่าทางเกาหลีเขาซื้อขายกันยังไงนะครับ แต่ก็มีเพื่อนร่วมช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ พี่เขาเองก็ทำงานอยู่ที่เกาหลีนะครับทำอยู่กับโรงวัวนะครับ คือฟาร์มวัวนะครับ ก็ถ้าพี่เขาดูอยู่นะครับ ก็ถ้ารู้ราคายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ วันนี้ฝนเองก็คงจะรินทั้งวันนะครับ ถ้าสภาพอากาศเป็นอย่างนี้ ก็พี่น้องก็คงจะเห็นนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับ ใบไม้ก็จะร่วงลงพื้นเกือบหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ต้นกับกิ่งนะครับ มองไปตรงภูเขานี่ครับโล่งเลยนะครับ เพราะว่าต้นไม้ไม่มีใบแล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อวานวันเสาร์นะครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ก็เมื่อวานได้ทำการไปรับจ้างงานนะครับ นอกเหนือจากงานประจำบริษัท ผมก็จะมีงานรับจ้างทั่วๆไปนะครับ ก็เมื่อวานก็พาไปกันหลายคนนะครับ กับเพื่อนพนักงานด้วยกันนะครับ เพื่อนชาวฟิลิปปินส์นะครับ ก็ไปรับจ้างทำงาน ก็ไปช่วยทำบ้านให้กับพนักงานด้วยกันนะครับ ก็รับจ้าง ก็อาศัยแรงกันแบบนี้นะครับ เมื่อวานว่าจะถ่ายบรรยากาศ ไปทำงานให้พี่น้องมารับชมกัน แต่ว่าก็เกรงใจเขา ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับ มาฝากพี่น้องให้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับในส่วนเรื่องค่าจ้างนะครับสำหรับแรงงานที่มาทำงานที่เกาหลีใต้นะครับ ในส่วนของผมเองนะครับสำหรับงานที่เขาเรียกว่างานอาราไบนะครับ งานรับจ้างที่ผมทำอยู่นะครับ ในส่วนของผมเองก็จะรับวันหนึ่งก็จะรับอยู่ที่ 100,000 วอนนะครับ ก็เรทเงินตอนนี้ก็อยู่ที่ 37 100,000 วอนหาร 37 ก็อยู่ราวๆ 2,700 บาทนะครับ ตีเป็นเลขตัวกลมๆนะครับ ก็สำหรับผมก็จะรับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ วันละ 100,000 วอนนะครับสำหรับงานอาร์ไบต์ มาเข้าประเด็นกันเลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาอยู่ในประเทศเกาหลีนะครับ ไม่ว่าจะมาพักอาศัยแบบครอบครัวหรือว่ามาทำงานนะครับ ก็วันนี้มีข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องกบ มาเล่าให้พี่น้องได้รับฟังนะครับ มารับฟังกันนะครับ กบเป็นสัตว์สงวนของประเทศเกาหลีนะครับ ห้ามนะครับ ผมจะบอกไว้เลยนะครับ ห้ามจับกบมาประกอบอาหารแล้วก็นำไปโพสต์นะครับ ในทางโซเชียลไม่ว่าช่องทางใดๆนะครับ Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับ คุณอาจจะได้เสียค่าปรับนะครับ เพราะว่าค่าปรับสูงทีเดียวนะครับ ถ้าใครโดนจับเรื่องนี้นะครับ จะเสียค่าปรับอยู่ที่ 5 ล้านวอนนะครับ ตีเป็นเงินไทยช่วงนี้ก็อยู่ที่ตัวเลขกลมๆนะครับ ก็ 135,000 บาทนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของกบเองนะครับ กินได้นะครับ แต่ว่าก็อย่ากระทำการเอาไปลงใน Facebook ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นข้อกฎหมายของเขานะครับ ก็อยากให้พี่น้องคนไทยที่มาอยู่ที่ประเทศเกาหลีทราบกันด้วยนะครับ ว่ากฎหมายเกี่ยวกับกบนี้เสียค่าปรับสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องนะครับ ก็มีอะไรผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ว่าทางคนเกาหลีเองนะครับ เป็นคนพูดให้ผมฟังนะครับ ถ้าใครจับกบไปบริโภคหรือประกอบอาหาร แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงในโซเชียลนะครับ ไม่ว่าทาง Facebook หรือ YouTube นะครับ คุณอาจจะได้เสียค่าปรับนะครับ ก็มาอยู่บ้านเมืองเขาก็ให้พี่น้องเรียนรู้ข้อกฎหมายกันไปด้วยนะครับ สิ่งไหนที่ไม่รู้ก็ถามคนเกาหลีได้นะครับ ว่าอันนู้นอันนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าในการกระทำของเรานะครับ ก็ถามเขาก่อนนะครับ ไม่อยากให้พี่น้องมาเสียค่าปรับนะครับ ก่อนจากกันไปคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยพอสมควรนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ